โรงเรียนบ้านสันกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง
พวกเราเราริ้วธงสีแสดดำ จริยธรรมดีงามเป็นสง่า ความอดทนคือพลังแห่งศรัทธา สองภาษาเรียนรู้สู่สังคม
คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านสันกลาง มีวินัย ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แสด ดำ สีแสดหมายถึง ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา ความสนุกสนาน รวมถึงการมองโลกในแง่ดี สีดำหมายถึง ความรอบรู้ หนักแน่น และเข้มแข็ง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการดี มีภาวะผู้นำ คุณธรรมล้ำหน้า ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ประวัติของโรงเรียนบ้านสันกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีนายบุญเย็นสร้อยแก้วเป็นครูใหญ่ โดยอาศัยเรียนอยู่ในวัดสันทรายน้อย เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้ย้ายจากวัดสันทรายน้อย มาอยู่ในหมู่บ้านสันกุด บนเนื้อที่หนึ่งไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวา และสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง มีนายอินสมสุภาวัน ครูใหญ่โรงเรียนบ้านสันกลาง และได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สร้างอาคารเรียนหนึ่งหลัง แต่บริเวณคับแคบ ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ จึงได้สละเงินซื้อที่ดินสร้างโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสันกลาง มีเนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน หกสิบห้า ตารางวา รวมมีที่ดินสองแปลง อยู่ห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตร มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น แปด ไร่ หนึ่ง งาน เก้า ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสอง คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย สี่สิบสอง คน และระดับประถมศึกษา ห้าสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ครูราชการจำนวน สาม ท่าน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด ท่าน ครูชาวต่างชาติจำนวน ห้า ท่าน ครูธุรการจำนวน สอง ท่าน แม่บ้านและนักการภารโรงจำนวน สี่ ท่าน รวมบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ท่าน โรงเรียนบ้านสันกลาง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามศักยภาพอย่างหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการใช้สื่อ นวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม การเล่น การสังเกต การทดลอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ เต็มตามศักยภาพ และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข Best Practice ของโรงเรียนบ้านสันกลางคือ Student Learn Bilingual Naturally ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ในรูปแบบ เอ บี อี ซี Model A. Active Learning การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย B. Based on บนพื้นฐาน E. English การใช้ภาษาอังกฤษ C. Communication การสื่อสาร Active Learning Based on English Communication การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ บนพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครู เอ เมก โดยการจัดหาครูชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการอย่างรอบด้าน และก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง และได้เข้าร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนารุ่นที่สอง Partnership School Project ทู เพื่อต้องการให้โรงเรียนมีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เตรียมความพร้อมผู้เรียนสำหรับอนาคต พร้อมกับการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ภายใต้ความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่และชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา อาทิเช่น การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน การเลี้ยงไส้เดือน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเสริมสร้างครู บุคลากร นักเรียนทุกคน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รายการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก มีดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ โรงเรียนบ้านสันกลาง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ของสถานศึกษา มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สาม ปี หรือมีค่าเฉลี่ยของสถานศึกษาในปีที่ขอรับการประเมิน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ หรือมากกว่าร้อยละสาม นักเรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย และสื่อสารได้อย่างดี และมีความสามารถในการคิดคำนวณในระดับดีมาก นักเรียนส่วนมากสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นขั้นตอน และนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที ได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนมีความพร้อมในการศึกษาต่อ การฝึกงาน หรือการทำงานตามระดับชั้น นักเรียนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีความสามารถพิเศษ และมีผลงานเป็นเลิศ หนึ่งจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านสันกลาง มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ตามที่สถานศึกษากำหนด และแสดงการกระทำที่สะท้อนว่าเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ปรากฏโดดเด่น เป็นแบบอย่างได้ นักเรียนมีความตระหนักและแสดงออกถึงการมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจน โดยมีการวางแผนร่วมกันอย่างเป็นระบบ ร่วมอนุรักษ์ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นักเรียนมีการยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นของผู้อื่น นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และได้งานที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนมีความภูมิใจในความเป็นไทย และเห็นคุณค่าเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทย สามารถอธิบาย ยกตัวอย่าง และแสดงออกได้อย่างเหมาะสม มีแนวทางนำภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่นของตน ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน นักเรียนสามารถรักษาสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดีได้ นักเรียนมีความรู้สึกปลอดภัย เข้าใจวิธีป้องกันตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัยจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิดในทุกสถานการณ์ ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันกลาง วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครอบคลุมทุกประเด็น นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่น และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา นำหลักสูตรของสถานศึกษาไปออกแบบจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นขั้นตอน ตามที่กำหนด บรรลุผลตามจุดมุ่งหมาย จัดทำแผนและดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล นำผลมาปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนา นำไปสู่ความยั่งยืน และเป็นแบบอย่างในวงกว้างได้ สองจุดสอง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และความคิดเห็นของผู้ปกครอง ท้องถิ่น ชุมชน มากำหนดกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้เหมาะสม และสอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจของนักเรียน เป็นไปตามความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ชุมชน กำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งการอ่านเขียน การสื่อสาร การคิดที่หลากหลาย ทักษะการจัดการ และงานอาชีพ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ท้าทาย สร้างสรรค์ น่าสนใจ ทั้งกิจกรรมรายบุคคล และกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้ปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข นักเรียนมีผลงานเชิงสร้างสรรค์ แปลกใหม่ หรือมีการพัฒนาต่อยอดที่ชัดเจน สองจุดสาม สื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครู นักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความต้องการใช้สื่อ เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ สรุปผล เพื่อใช้ในการออกแบบ วางแผนและดำเนินการจัดหาและผลิต ออกแบบวางแผนและดำเนินการจัดหาและผลิตสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตรอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จนผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้ดี จัดบริการและบำรุงรักษาสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ ทั้งที่มีในสถานศึกษา ในท้องถิ่นและชุมชน ครูทุกคนนำสื่อไปใช้อย่างเหมาะสมกับเป้าหมาย สาระการเรียนรู้ วิธีการจัดการเรียนรู้ และวัยของนักเรียน ประชาสัมพันธ์เผยแพร่สื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ ที่ได้รับการยอมรับเป็นนวัตกรรม สู่แวดวงวิชาการผ่านรูปแบบและวิธีการที่มีความหลากหลาย สองจุดสี่ ระบบการวัดและประเมินผล โรงเรียนบ้านสันกลาง สร้างและพัฒนาแนวทางกระบวนการประเมินผล เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนที่ถูกต้องครบถ้วน มีระเบียบการวัดและประเมินผลที่มีครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมจัดทำ สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัดและประเมิน สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ หลากหลายรูปแบบ และมีการเก็บรวบรวมอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ตรงความต้องการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประกอบการวัดและประเมินผล เพื่อสรุปรายงาน เสนอต่อผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต้นสังกัดและผู้ที่เกี่ยวข้อง นำผลไปใช้เพื่อพัฒนากระบวนการการบริหารจัดการของผู้บริหาร กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู และกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา สามจุดหนึ่ง ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างได้ ผู้บริหารจัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน เป็นที่ยอมรับ ผู้บริหารมีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการสถานศึกษาให้มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ชัด ผู้บริหารสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง บุคลากรมีความพึงพอใจ สามจุดสอง การพัฒนาองค์กร สถานศึกษามีระบบพัฒนาองค์กรและจัดทำแผน เพื่อใช้พัฒนาการเปลี่ยนแปลงองค์กรให้เกิดประสิทธิผล สู่ความเป็นเลิศ โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมคิดและร่วมดำเนินการอย่างชัดเจน สถานศึกษาพัฒนาระบบแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ดูแลนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย กำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจน สถานศึกษาส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม เพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน เป็นรูปธรรมชัดเจน สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมสวยงาม อาคารสถานที่ทุกแห่ง มีความสะอาด และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมีปริมาณเพียงพอพร้อมใช้ สถานศึกษามีการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน ครูกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา กับผู้เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายพึงพอใจ สามจุดสาม เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านสันกลาง ดำเนินการจัดหาหรือผลิตเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอน ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งเพื่อการบริหารและการจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่กำหนดครบทุกกลุ่มงาน สถานศึกษาจัดให้มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอน รวมทั้งการบริหารและการจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่กำหนดได้ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ สถานศึกษากำกับ ติดตามและประเมินผลการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษามีระบบการดูแล บำรุงรักษาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ สามจุดสี่ ระบบประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษาจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียนโดยรวม มีขั้นตอนและเป็นไปได้ดีในการปฏิบัติ มีรูปแบบที่ชัดเจน โดดเด่น เป็นต้นแบบให้สถานศึกษาแห่งอื่น ที่มีบริบทใกล้เคียงกัน นำไปปรับใช้ได้ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา พ่อแม่ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ท้องถิ่น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความมั่นใจต่อระบบการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา สามจุดห้า ระบบข้อมูลและสารสนเทศ จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานไว้ครบถ้วน ครอบคลุมการใช้งาน และสารสนเทศที่จัดเก็บไว้ มีความถูกต้อง สมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน จัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับปรุงวิธีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอยู่เสมอ นำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหาร และการจัดการของสถานศึกษา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้ เกิดประโยชน์คุ้มค่า เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศและกิจกรรมในสถานศึกษา โดยใช้วิธีการที่หลากหลายและน่าสนใจ มีผลงานปรากฏชัด ทุกฝ่ายพึงพอใจ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลการวิเคราะห์นักเรียน และความเข้าใจนักเรียนรายบุคคล เน้นความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณอย่างชัดเจน ครูกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ครอบคลุมทั้งด้านองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร และเพิ่มเติมเป้าหมายตามความต้องการจำเป็นของนักเรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และการมอบหมายงานที่หลากหลาย มีความท้าทาย สร้างสรรค์ ทั้งงานรายบุคคลและงานกลุ่ม ได้สอดคล้องกับเป้าหมายและจุดเน้นที่สถานศึกษากำหนด ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้อย่างครบถ้วนและมีคุณภาพ ครูวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ การตัดสินผลการเรียนรู้เป็นไปตามระเบียบของสถานศึกษา ครูใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามธรรมชาติวิชา และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน สี่จุดสอง การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ครูมีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้งในวิชาที่สอน และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนการสอนที่ออกแบบไว้ ครูให้เวลานักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ทำงานเป็นกลุ่ม อภิปรายและนำเสนองานด้วยวิธีการที่เหมาะสม และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาอย่างเปิดกว้าง ครูให้เวลานักเรียนได้คิด ได้ตอบปัญหา แก้ไขปัญหา ได้สะท้อนความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน ได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูกระตุ้นให้นักเรียนกระตือรือร้นที่จะพัฒนาวิธีการเรียนรู้ของตนเอง และใส่ใจใฝ่เรียนรู้ตลอดเวลา แสวงหาความรู้หรือสิ่งที่ต้องการทราบด้วยความอดทน ครูจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และปลูกฝังให้นักเรียนยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นด้วยความเข้าใจ ครูบูรณาการการเรียนรู้วิชาที่ตนสอนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้อย่างกลมกลืน โดยใช้เวลาเรียนน้อยกว่าเดิม แต่นักเรียนเรียนรู้ได้มากขึ้น ครูจัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน เพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ดูแลให้นักเรียนเรียนรู้ตามศักยภาพได้ทั่วถึง ครูจัดการชั้นเรียนที่ช่วยให้นักเรียนสนใจเรียน เห็นประโยชน์ของการเรียน ตั้งใจเรียนเต็มที่และเรียนอย่างมีความสุข สี่จุดสาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยเน้นการประเมินเพื่อพัฒนานักเรียน เป็นหลักในระหว่างเรียน และให้นักเรียนมีการประเมินตนเอง ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน ด้วยวิธีการและเครื่องมือการประเมินที่หลากหลาย เช่น การถามตอบขณะสอน การทดสอบย่อย การให้ทำรายงาน การนำเสนองาน การทำโครงงาน การผลิตชิ้นงาน เป็นต้น สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของรายวิชาที่สอน ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ครูตรวจสอบความรู้พื้นฐานของนักเรียนก่อนเริ่มหน่วย หรือบทเรียนใหม่ และประเมินเมื่อจบหน่วยหรือบทเรียนนั้น รวมทั้งให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียน และปรับปรุงแก้ไขทันที มีการตรวจสอบนักเรียนเป็นระยะระยะว่านักเรียนทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ครูสอน ครูนำข้อมูลการวัดและประเมินผลมาปรับปรุงการสอนของครู และแก้ไขพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูตัดสินผลการเรียนของนักเรียนตามระเบียบที่สถานศึกษากำหนด ใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งหรือหลายชิ้นงาน สะท้อนพัฒนาการของนักเรียน มีเกณฑ์อธิบายระดับผลการเรียนที่ชัดเจน มีการปรับเกณฑ์ที่ท้าทายความสามารถของนักเรียน สี่จุดสี่ การนำผลการประเมินไปใช้ ครูวิเคราะห์ข้อมูลผลการประเมินของนักเรียนเป็นรายคน และวิเคราะห์เป็นรายกลุ่มเป้าหมาย แสดงแนวโน้มพัฒนาการของนักเรียน ครูนำผลการวิเคราะห์ไปปรับแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเพิ่มขึ้น เกิดนวัตกรรมการเรียนการสอน เช่น เทคนิคการสอน รูปแบบการสอนซ่อมเสริม สื่อการเรียนรู้ วิธีการประเมินแนวใหม่ที่ครูค้นพบ เป็นต้น ครูแจ้งผลการประเมินของนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนใช้ข้อมูลนั้นปรับปรุงการเรียนของตนเองได้อย่างเต็มตามศักยภาพ ครูรายงานผลการเรียนและความก้าวหน้าของนักเรียน ให้ผู้ปกครองทราบอย่างเป็นระบบ ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และรับฟังข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากผู้ปกครองของนักเรียน ด้านที่ ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการที่ หนึ่ง โครงการโรงเรียนเกษตรพอเพียง มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา เกิดจากการรับรู้ เข้าใจปัญหา และความต้องการร่วมกันของทุกฝ่าย ทุกงานในสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน และลงมือปฏิบัติ หรือสนับสนุนตามบทบาทหน้าที่ โครงการที่สอง โครงการจัดการเรียนรู้โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นฐาน มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา เกิดจากการรับรู้ เข้าใจปัญหา และความต้องการร่วมกันของทุกฝ่าย ทุกงาน ในสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน และลงมือปฏิบัติ หรือสนับสนุนตามบทบาทหน้าที่ โครงการที่สาม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา เกิดจากการรับรู้ เข้าใจปัญหา และความต้องการร่วมกันของทุกฝ่าย ทุกงาน ในสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน และลงมือปฏิบัติ หรือสนับสนุนตามบทบาทหน้าที่ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทุกคน ปฏิบัติงานที่รับผิดชอบด้วยความเต็มใจ ทุกคนรับรู้ เข้าใจเป้าหมาย และมุ่งดำเนินการไปสู่เป้าหมายร่วมกัน ผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนโดยรอบด้าน อย่างเด่นชัด ส่งผลด้านใดด้านหนึ่งอย่างโดดเด่น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงาน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และสร้างสรรค์ น่าสนใจ ครบถ้วนทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรต่างๆ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านสันกลาง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง